Amarin Tiwi.
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศ ทั่วโลก
ก็อยากให้ปรับปรุงกรงใหม่ เพราะว่าเดิมมันก็เริ่มจะเก่าแล้วค่ะ ช่วงนี้มันเข้าหน้าฝนเลยใช่ไหมคะ ฝนมันก็จะตกแล้วน้องเขาก็จะเปียก แล้วก็กระต่ายก็เริ่มเพิ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ประมาณเกือบ สามสิบ ตัวได้แล้วค่ะ ก็เลยอยากให้เขาอยู่ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นหน่อยเนี่ยค่ะ
รายการช่างประจำบ้านวันนี้เอาใจคนรักสัตว์โดยการเนรมิตกรงกระต่ายกันครับ จากโจทย์ที่เจ้าของบ้านให้กับเรามาว่ากรงกระต่ายเดิมนั้นชำรุดและจำนวนกระต่ายที่เพิ่มมากขึ้นทำให้พื้นที่กรงเดิมคับแคบครับ มาดูกันครับว่าวันนี้รายการช่างประจำบ้านจะเนรมิตกรงกระต่ายออกมาเป็นแบบไหนครับคุณผู้ชม
เราต้องเผื่อหน้ากว้างตัวนี้ด้วย ตัวนี้เส้นล่างเราแบ่งครึ่ง
สำหรับช่างที่จะมาช่วยเนรมิตในวันนี้ นั่นก็คือช่างสาที่วันนี้จะนำไม้สนมาใช้เป็นวัสดุหลักในการทำกรงกระต่ายครับ
วันนี้ช่างประจำบ้านมากันแถวแถวรังสิตวันนี้ทำอะไรวันนี้วันนี้ทำอะไรฮะกรงกระต่าย
วันเนี้ ย
วันนี้จะมาทำบ้านให้กระต่าย
เอ
เ
เออ้ก็
ย
ออ
คง
ซึ่งเขาเลี้ยงอยู่แล้วแหละ
เขาเลี้ยงอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมซึ่งเขาก็เป็นคาเป็นคาเฟ่ด้วยเป็น่บ้านด้วย
อืม ใช
คาเฟ่กระต่ายเลยแหละ
อืม
เหรอก็ต้องมีกระต่ายเยอะแน่นอน
หรอ
สามสิบ
มันออกลูกออกหลาน
สามสิบตัว
ใช่
คือเร็วมากเร็ว
อืม
ใช่คือปัญหาของเขาอะที่
มาก
ค่ะ
เขาเล่าให้ฟังบอกว่ามันขุดรากไม้ซึ่งโซนนั้นเป็นดินก่อน
อ๋อ
ไอ้กระต่ายเหรอขุดขุด
ใช่ขุด
ใช่ใช่เขาชอบขุด
อืม เออเออ
ขุดขุดทำ
อืม
เออ
โพรงเพื่อไปคลอดลูกข้างในและ
อ่า
อืม
เนี่ยปัญหาคือต้นไม้ที่เขาขุดอ่ะมันโค่นโค่นแล้วทับกรงตัวเอง
ค่ะเออ นั่นจบเลย
อ๋อ ก็เลยจำเป็นต้องจัดการพื้นที่เลี้ยงใหม่
เออก็เลยจัดการพื้นที่ก็เลยจะทำกรงข้างในอ่ะเสริมเข้าไปเพิ่มเป็นสองชั้น
ครับ หรอไหนดูมีไหน
อ่ะเนี่ยเนี่ยแบบนี้เลย
นี่
นี่แบบนี้ประมาณเนี้ยลักษณะประมาณเนี้ย
น่ารัก
เออ
อืมนี่เป็นชั้นๆเหรอ
ซึ่งกรงเก่าเขาจะประมาณมีครอบอยู่แล้วข้างนอก
อ๋
ครับ
อืมกรงเหล็กกรงตัวเก่าเขา
อ โอเคค่ะ
อ่าแล้วก็เนี่ยเสริมเข้าไปเสาหกต้นแล้วก็ทำพื้นทำอะไรทางเดินขึ้นให้เขานิดหน่อย
อืม อืม
อืมเออ
โอเคสำหรับวัน
อ่า
โอเค
นี้ใครที่รักสัตว์เลี้ยงนะฮะ
ไป
อ่าฮะ
มีสัตว์แบบว่า exotic
ครับ
ใช่
นะกระต่องกระต่ายหนูอะไรเงี้ยก็
อ่าฮะ อ่า
อืม
สามารถดูแล้วเป็นเอาไป adapt ใช้ได้
เป็นเล็บ
ใช่
นะครับ
ได้
อ่าฮะแล้ว
น่าจะน่า
เลย
ก็ปรับขนาดปรับอะไรเอาก็ให้
รักเลย
ครับ
เหมาะกับพื้นที่อะไรประมาณนี้ครับ
อืม
หลักๆวันนี้เป็นงานไม้เนาะ
งานไม้ครับ
โอเค
ก็ยึดติดด้วยสกรูเหมือนเดิมแล้วก็เป็นตะข่ายกรงตะ
ครับ
จ้ะ
ข่ายอะไรประมาณนี้ตะข่าย
อ๋อ
อืม
ลวดนะ
ตาข่าย
ครับ
เน้นจะเป็นตะข่ายลวดเพราะถ้าเป็น
โอเคจำได้
เพราะว่าถ้าเป็นเชือกนี่กระต่ายแทะยับหมด
เป็นเชือกนี่โอ้โหยับต้นไม้เขายัง
เออ
อืม
กัดโค่นมาแล้วอ่ะ
นั่นดิ
อืม
แล้วก็พลาสติกก็ไม่ได้ก็
ครับ
โอเค
มีมีกรงลวดนั่นแหละแต่เคลือบด้วยพลาสติก
ครับ
โอเค
รูปแบบกรงกระต่ายที่เราจะทำจะมีสองชั้นด้วยกันครับคุณผู้ชม มีการทำพื้น โดยจะมีการเพิ่มลูกเล่นในส่วนของบันได และระเบียงกันตก ซึ่งจะใช้ไม้สน และไม้สนประสานเป็นหลัก หลังจากนั้นเราจะติดเป็นตะข่ายลวด รอบตัวกรงอีกทีครับ ซึ่งเราจะนำมาวางใต้โครงสร้างเดิม ที่จะมีการเปลี่ยนหลังคาใหม่อีกด้วยครับ
เราจะมาเริ่มขั้นตอนแรกด้วยกัน
แทน
ด้วยกัน ด้วยกันอะไรด้วยกัน
ตัดเสาไม้ครับ
แน่รู้ไงรู้ผมรู้
อ่า อันนี้ไม้อะไรอะครับ
อันนี้ไม้สน
ไม้เสาฮะ
อ๋อ
ไม้เสา
ไม้สน อันนี้ไม้สน
สนหน่อย สนหน่อย
ถีบออกนอกจอไปเลย
เออสนอุ้ย
อันนี้คือหน้าเท่าไหร่ครับหน้าเท่าไหร่
ถีบออกนอกจอไปเลย
หน้าเท่าไหร่อย่าเพิ่งก้าวร้าวหน้าเท่าไหร่
ฮะ หน้าสองสองคูณสอง
เออเออ
ฮะตัวเนี้ยความยาวสองเมตรสี่สิบ
ครับ
อืม
อ่าฮะแล้วทีนี้ความสูงที่เราบอกว่า สูงเมตรหกสิบ
อืม
เราจะตัดเสาก่อน
อืม ครับ
สี่ต้น
ครับ
ความสูงเมตรหกสิบเท่า
อืม
ครับ
กัน
ครับ
ทั้งสี่ต้น
มันก็เหลือเศษเมตรแปดสิบเซน
แปดสิบเซนคือความลึกของกรงแปดสิบเซน
อ่าใช่
อ่าก็คือเราคำนวณมาแล้วว่าเราจะใช้ไม้แบบไม่เหลือเศษเลย
อ่าอันนี้อันนี้คำนวณ อ่าอ่าอ่าแล้วเดี๋ยวคานตัวตัวคานบนน่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ความกว้างของกรงมันสองเมตรอ่า
เออ
อืม
ก็จะเหลืออยู่สี่สิบเซนอันเนี้ยเราก็จะไปทำเป็นพวกบันไดปีนป่ายให้น้อง
อ่า
อืม
ใช้อย่างคุ้มค่าเลย
ดีเลย
ใช้
อ่
ดีเลย
อ่าฮะอ่ามา
า
มาตัด
เดี๋ยววัดตัดเลยดีกว่า
อืม
อ่าฮะเนี่ยฮะตัวนี้คือ
หอมมาก
กลิ่นไม้อะ
กลิ่นน้ำมันไม้
<laughs> อ่า
ไม้สน
สนมันหอม
ใช่ครับ
เออไม้
การทำกรงกระต่าย เราจะเริ่มจากการตัดไม้ในส่วนโครงสร้างกันก่อนครับคุณผู้ชม ซึ่งจะมีทั้งการตัดในส่วนที่เป็นเสา ส่วนของขา และในส่วนที่นำมาทำเป็นโครงสร้างของกรงกระต่ายครับ ซึ่งเราจะใช้ไม้สนที่เป็นไม้เสามาทำครับคุณผู้ชม
หกสิบ เมตรหกสิบ
อืม
เมตรหกสิบครับ
แล้วก็แปดสิบเซนนี่
แปดสิบใช่ครับ
เย่ครบ
นี่เลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราก็มาตัดคานตัวบนตัวเนี้ย
โอเค ครับ
อ่าระยะสองเมตร
อืม
ครับ
สองเมตรเราก็หักออกเก้าเซน
จ้ะ
ครับ
ก็เหลืออยู่เมตรเก้าสิบเอ็ด
ใช่
อืม
อ่าเราจะใช้ที่สองเส้นหนึ่งสอง
อืม
แล้วก็เส้นล่างอีกตัวเนี้ยเส้นล่างเราแบ่งครึ่ง
อืม อืม
อ่าตรงนี้อย่างนี้อ่าฮะ
อ๋อ
เมตรเก้าสิบเอ็ด
ใช่ครับเมตรเมตรเก้าสิบ
อืม
ลบเก้าเออ
เอ็ดบวกเก้าเป็นสองเมตรพอดี
ใช่
ถูกป่ะเพราะหน้ากว้างตัวเนี้ยมันสี่เซนครึ่งสองอันก็เป็นเก้า
ไอ้เต้าสมองไว
อ่ะมาเลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะประกอบด้านข้างก่อนความลึกที่แปดสิบเซน
จ้ะ จ้ะ
อ่าเราก็จะใช้ไม้ตัวเนี้ยเจ็ด
ครับ
อืม
สิบเอ็ดเซน
อ่ะ
อืม
อ่าฮะ อ่ะเดี๋ยววาง
คือหลายคนงงว่าเอ้ยทำไมแล้วทำไมตัดเจ็ดสิบเอ็ดเซนไหนบอกไหนบอกว่าแปดไหนบอกว่าแปดสิบเซน
อ่า
อ่า
คือมันมีความหนาหน้าไม้
ความหนาของหน้าไม้ใช่ครับสี่เซน
ประมาณสี่เซนกว่า
อืม
กว่า
มันก็จะวนประมาณเก้า เก้าบวกเจ็ดสิบเอ็ดก็ประมาณแปดสิบ
อ่าฮะ
เผื่อ
ใช่ครับอ่าเพราะ
นะฮะ
อืม
ว่าเราบอกแล้วเราวัดนอกอืมเราวัดเสานอกออกมามันจะมีบางคนก็บอกเอ้ยวัดนอกวัดใน
จ้ะ
อ่า
คือถ้าวัดนอกอ่ะอย่างเงี้ยเราจะวัดด้านนี้
อ๋
จ้ะ
แต่ถ้าวัดในเขาก็จะวัดอยู่ด้านในด้านนี้
อ โอเค
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนอกในเขาจะวัดอย่างนี้อ่า
จ้ะ เคลียร์นอกเคลียร์ในกันนี่
ใช่ครับอ่า
อืม
เออ
อ่ะตัวแรกก่อนเลย ตัวนั้นแหละที่เป้จับไปเลย
อันนี้ไหม เออ อืม
ด้านล่างต่อเลยครับอ้าวเข้าไปจริงๆด้วย <laughs> เออ
เออ เยี่ยมยอดเป็นคนอยู่ในกรอบ
ดูกัน โอเค อืม อืม โอเค
โครงค้างเสร็จแล้วครับสองอันนี
อ่าฮะนี่เป็น
่
นี่
หน้าตา
ประมาณนี้
โอ้โห
แบบนี้
อ่าฮะ
โอ้โหนี่
นี่
เด็กในกรอบสุดๆอืม
อ่าฮะ ตัวด้านนี้อ่ะเดี๋ยวผมยกไว้ด้านเดี๋ยวไปด้านนู้นอ่าฮะ
ได้
อ่ะ
อือหือแล้วไงต่อ
อ่ะตัวทีเนี้ยเราก็จะมายึดตัวคันยาว
อืม
คานยาวซึ่งก็บอกว่าประมาณเมตร
สองเมตรอยู่ที่เมตรเก้าสิบเอ็ดเซน
เมตรเก้าสิบ
อืม
เอ็ด
อ่าอ่าฮะ
อ่า
ก็จะบวกเสาด้วยก็เป็นสองเมตรพอดี
คืนนี้ป่ะ
ใช่ครับ
โว้ว
มีอยู่สามต้น
เออใช่สามต้น
อืม
ยึดยึดยึดตรงไหน
ยึดนี่เลยครับ
หัวเลยไหมพี่อ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อ
อ่าฉาก
อืม
โอเคครับด้านนี้เรียบร้อยอ่ะต่อด้านนั้นเลย
โอเค ต้องเอาป๊อกป๊อกไหม
ไหนลองเลยลองเลย
อ่ะลองเลย
ป๊อกป๊อก
ประกบ
ขึ้นไป
ดีไหม
อีก
ขึ้นไปอีกโอเคพอแล้ว
ดีไหม
มือพี่สาบังหน้าหนูอะ
แล้วโอ้โห
โอเค
เออ
โอเค โอเค อืม
อืมเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอออ่าโอเค มาครับ
บอสนี่ สีสเปรย์และเคมีก่อสร้าง จำหน่ายกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก
สนับสนุนโดย ลีโก้หนึ่งในผู้นำผลิตภัณฑ์ตู้เซฟนิรภัยกันไฟระดับโลก
อือหือทะลวงทะลวงอืม
อืม
โอเค
อ่ะโค้งเรียบร้อย
โค้งเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาแบ่งคานซอยด้านนี้
ครับ อยู่ด้วย อืม
เพราะว่าบ้านน้องกระต่ายต้องอยู่
ครับ
เออ
ฝั่งทางด้านนี้
จ้า
ค่ะ
ชั้นสองเราก็จะปรับคานเนี้ยมาแบ่งครึ่ง
อืม
ที่เราบอกว่าตัวสองเมตรมันจะอยู่ที่เมตรหนึ่งคือแบ่ง
อ่าฮะ
หั่นครึ่ง
กลาง หั่นครึ่งเป็นชั้นสองและตรงเนี้ยจะเป็นบันไดทางเดินขึ้น
อ่า อืม
ของน้องอืม
อืม สวยแล้วก็อันนี้ก็ซอยเหมือนเดิมเนาะ
ตัวเสา เจ็ดสิบห้าจุดห้า
ครับ
มันมีอยู่เส้นหนึ่งเจ็ดสิบห้าจุดห้า
ตัวนี้ไหม เสาใช่ไหม
ใช่อ่าเสานี่
อ่าเอาเสาก่อนโอเค
อ่าโอเค
อ่า
ล็อกเสาก่อน
อ่า
เดี๋ยว
ดีกว่า
เอาละ
เดี๋ยวผมเจาะหัวไอ้นี่ให้ก่อนนะ
เอาละ อืม โอเค
อือหือแล้วก็
ด้านข้าง
ข้าง
ได้ไหม
ๆลงลง
ลง อึบ อ่ะ เอยอ่ะ
โอเค
อยู่
โอเคครับ
เรียบร้อย
ตรงนี้ได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ
อ่ะ
ครับ
ว่าอันนี้คือตัวโครงสร้างทั้งหมดแล้วก็เดี๋ยวมี
โครงสร้าง
อืม
บันไดขึ้นมาเพื่อให้น้องกระต่ายเดินขึ้นมานี้ได้ถูกไหมฮะ
อ่า อ่าฮะตรงนี้มันจะมีชั้นวางสำหรับน้อง
อ๋
อ่า
ที่หลับไปนอนแล้วด้านบนเราก็จะมีปิดด้านบน
อ ครับ
ส่วนด้านหลังเนี้ยเราจะปิดด้วยตะตะแกรงตะข่าย
อ่า อ่าตะข่าย
ตะข่ายเหล็ก
อ่าฮะตะข่ายเหล็กหุ้มพลาสติก
อืม
มันก็จะโปร่ง
ใช่ครับโป่งฮะเพราะว่าด้านหลังเขาอยากให้เห็นต้นไม้
ใช่ไหมโปร่งอืม
อ่
เผื่อเวลากระตรงกระต่ายอยากเห็นต้
อืม
า
นไม้อะไรอย่างเงี้
สวย
เป็น feel feel
ยอ่า อ่า feel แรกที่แรกเราจะปิดทึบมันมืดไปนิดนึงอ่า
เออเออแล้วงั้นเราก็ประกอบตะ
อืม
ก็
ข่ายได้เลยไหมตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวประกอบตะข่ายตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมยึดขาล่างอีกนิด
อ่าตรงนี้เลย
อุ้ย
นึงเพื่อความแข็งแรง
เออเออเออ
มันจะมีขาล่างด้านสองข้างอ่ะฮะ
จ้ะ
ครับ
แล้วก็ข้างบนจะมีคานรับอยู่นี่อีกตัวหนึ่งเพื่อเวลาเราวางไม้
อ๋อเพื่อความแข็งแรง
อ่าดีเลย
อ่ะฮะใช่
โครงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการติดพื้น ติดบันได และติดตะข่ายลวดรอบกรงและติดระเบียงกันตก เป็นลำดับต่อไปครับ
ปึ๊บ อันนี้คือตัวขั้นบันไดเนาะ
อ่า
อ่า อ๋อก็ประกอบต่อชิ้นอย่างนี้
อ่าประกอบต่อจากข้างล่างขึ้นมา
ครับ นี่เออผนึกกำลัง เท่มากอะทำคู่กันอะ อันนั้นเจาะเดียว
อืม ตะปูยาวเนาะอันนี้
อ่าฮะสกรูยาวเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ อ่าวางได้ตำแหน่งได้คนยิงทะลุผ่าน
อืม
อ๋อ
ยิงทะลุผ่านคือยิงตรงใช่ไหม
อ่ายิงตรงเข้าไปเลยครับ
อืม อืม
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวขามันเหมือนจะยืดห่างออกได้ขาตัวหลังอะ
เอ
สิ่งเราจะกั้นคือเราจะกั้นสามด้านนี้
อ่าฮะ
อืม
อ่าสามด้านนี้ครับใช่เป็นอ่าฮะ
ใช่ไหมเป็นโกลฟุตบอลจริง
ครับ
คือกั้นด้านนี้เลย
อืม
ๆน่ารักนะ
แล้วก็ อ่าฮะแต่เดี๋ยวตัวเนี้ยเราก็ใช้ไม้ไม้เสร็จของตัวเนี้ยเราก็มาแปะด้านหลังก็
อืม
อ่า
ยิงทับไปเลยครับ
โอเคโอเค
โอเค
อ่าก็ใช้สกรูกั้นเลยครับเดี๋ยว
กั้นเลยไหม มา
อ่ะมา
ผมผ่าไม้แล้วเดี๋ยวกั้นเลย
มา
ได้ครับ
อ่าฮะ
อ่าโอเคตอนนี้ขั้นตอนของการยึดตัวตะแกรงนะ
จ้ะ
ตะแกรงนะฮะ
ครับ ก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นลวดตะข่าย
ตะแกรงเหล็ก อืม
ลวดตะข่ายครับอ่าฮะ
อ่า
ก็เราจะยึดด้านนี้ก่อนเพื่อ
ค่ะ
ค่อยๆไล่ไปแหละเพราะว่า
เวลาค่อยๆไล่มันจะตึงเพราะตะข่ายพวกนี้ลวดมันค่อนข้างละเอียดนิดนึง
ให้ตึง
อืม
อ่าโอเคครับ
เราก็จะยึดไปจากด้านนี้แล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง
อืม มา
มาตัวที่เต้ถือก็คือด้านบนอ่าฮะ
บน
ครับ
อ่าฮะ
อืม
อ่าแล้วก็ไล่ไปกลางตัวแล้วก็ค่อยไปริมเดี๋ยวไปริมหลังสุด อ่าเดี๋ยวค่อยยิงตัวล่างก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยตามไปตัวบน
อืม ค่อยๆไล่ไปเนาะ
อ่าฮะ โอเคครับอ่ะมาเดี๋ยวยิงตัวนี้ก่อนจะได้เหลี่ยมได้ ไม้มันอ่อนไม้เนี่ยค่อนข้างอ่อน
ยิงง่ายอยู่
อ่ะด้านล่างเลยครับ
ว้าวว้าว
อ๋อมัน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 ปิ้นตามลายไม้
จ้ะ โอเค ได้ละ แตกแล้วน่ะ
มากู
โอเค
ไป
อืม
เย้
เรียบร้อย กดตัวริมนะ
ได้จ้า จ้าจ้า
โอเค
เกลียดคำสั่งอันนี้ตัดส่วนเกินก่อนเนาะ
อ่า
ปึ๊บ
โอเคเดี๋ยวก็ใช้กรรไกร
เอาอันนี้ไหม
ไม่ให้ขวัญไปตัด
ฝั่งไหน
<laughs> ที่เหลือข้างล่าง
อืมนี่ไง ข้างล่างเพียบเลย
นี่ ตัดลวดอะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าตัดใจอะมันยากครับ ปั๊บเข้าไปไอ้ เสร็จค่ะ
นะครับเรียบร้อยนะสำหรับโครงสร้างตัว
ครับ
เออ
เจ้าบ้านกระต่ายใหม่
ใช่
จ้ะ
คอนโด
อ่าฮะ คอนโด
บ้านแหละ
โหใหญ่นะ
ทาวน์เฮาส์
อืม
ใหญ่นะเออมีบันดงบันได
บ้านเดี่ยวแล้วกัน
บ้านเดี่ยวบ้าน
สวยงาม
<laughs> บ้านเดี่ยว
เดี่ยวติดถนน
สวยงามเลย
เออ
แล้วเหลือขั้นตอนอะไรพี่ทำหลังคา
ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอนหลังคาให้เขาเพราะว่า
เออ
อืม
ของเดิมอ่ะมันเป็นผ้าใบ
ค่ะอัน
อืม
บางที
นั้นเหรออันไหนนะนู่นเขียวๆอ๋อ
อ่าแผ่นหลังคาเราใช้แบบนูนเลย อ่าแผ่นโปร่งแสงจะได้กันเรื่องน้ำเรื่องอะไรลงหาน้องด้วย
แผ่น ครับ ได้
อืมได้
เพราะหลังคาเราเป็นแผ่นไม้เนาะ
อ่าตัวนี้ตัวท็อปตัวนี้เป็นแผ่นไม้เผื่อ
อืม
อืม
เวลาเขาใส่ไฟด้านล่างได้อะไร
อืม
อ่า
เติมไฟมาได้เวลาแสงสว่าง
จ้ะ
จะได้จะได้กันความกันน้ำลง
กลางคืน ใช่กันน้ำลงอ่าฮะ
อืม
ตรงๆนะครับอ่ะ
อืมอืมอ่ะ
ป่ะ
โอเค
ไปติดกัน
เดี๋ยวต้องติดตรงนู้นแหละมั้ง
ติดนู้นเอ้ยติดนู้นเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ยกตัวนี้ไปใส่ได้เลย
โอเค
โอเค
อ่าโอเคไป
ไปครับ
ในส่วนตัวกรงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้เราจะทำการเตรียมพื้นที่บริเวณกรงเดิม โดยการนำกรงเก่าออก เสริมโครงสร้างในส่วนที่ผุพังด้วยการดามไม้ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ แล้วทำการติดตั้งหลังคา
หย่อนลงหน่อยหย่อนลงหน่อย
แต่ยกสูงมากเลย
หย่อนลง หย่อนลง หย่อนลงหย่อนลง
พูดไปเรื่อย
หย่อนลงอีก
เราพี่เอาก่อนพี่เอาก่อนได้แล้วได้แล้ว
ออกยังไงอ่ะ
แป๊บนึงทางนู้นนุ่งไม่ลอย
เฮ้ยพี่พศต้องยกขาหลัง
เดี๋ยวนะ
เออ
เอาเข้าอีกได้ไหม เอา เอา
ได้แล้ว
ข้างข้างนี้อีกไหมเออ
สวย
พอแล้ว เรียบร้อยนะครับสำหรับบ้านกระต่ายนะครับขอบคุณพี่สามากเลยวันนี้มา
เป็นไง
ครับ
ขอบคุณค่
ช่วยเราทำโอ้โห
ผมขอบคุณครับ
ะ
งาน
ขอบคุณ
โอ้
ใหญ่งาน
ครับ
ย
หนักเลย
เออก็
ทั้งหลังคาด้วยนะฮะแล้วก็ตัวโครงสร้างบ้าน
อืม
ค่ะ
ด้วย
ใช่ครับ
สวยมาก
จริงๆแล้วงานนี้ไม่ควรทำวันเดียวนะครับแต่ว่าก็นั่นแหละ
อืม
one day miracle อีกแล้ว
อ่ะใช่
นายแมนแคน
นิมิตเอานิมิตเอา
นี่มีเรา
อืม
นะครับแล้วใครที่อยากจะได้มุมสวยๆแบบ
อ่าฮะ
ค่ะ
นี้หรือว่าอยากจะมีมุมเลี้ยงสัตว์อื่นๆ
อ่าฮะ
คือเราก็ไปกันแทบทุกสัตว์แล้วนะ
โอ้โหเดี๋ยวนะนก
ใช่
หมาก็นกมาแล้ว
นกมาแล้ว
เออ
อ่าหมามาแล้วเต่ามาแล้ว
เต่า
มาแมวแล้ว
กระต่าย
แมวกระต่าย
กระต่ายก็ไป แล้วเหลือเหลืออะไรอีก
exotic
ตอนนี้เหลือมังกรโคโมโด
โอ้โหแล้วบะ
ใหญ่
ใครเลี้ยงอ่ะ
มีเหรอ
ตัวใหญ่นิดนึง
ใครเลี้ยงเขาเหรอ
เฮ้ยเพื่อนไม่ใช่ผม
อ๋อโอเค
เออ ก็รอดูกันต่อไปว่า
ใช
เออ
รายการช่างประจำบ้านจะไปทำคอกอะไรอีกนะครับผมแต่ไม่ใช่แค่เราไม่ได้ทำแค่คอกมุม
่ ค่ะ
เออ
บ้านอื่นๆฟังก์ชันอื่นเราก็ทำ
ใช่ครับ
การเนรมิตกรงกระต่ายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการทำกรงกระต่ายหรือกรงสัตว์ต่างๆ สิ่งสำคัญอย่างแรกที่ต้องคำนึงถึงคือธรรมชาติและพฤติกรรมของสัตว์ที่เราเลี้ยงครับ เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับเราไปนานๆครับคุณผู้ชม
ดีค่ะชอบเลยค่ะบ้านดูโล่งขึ้นดูกว้างขึ้นเขามีที่ได้วิ่งเล่นเยอะขึ้น ก็บังฝนให้เขาได้เยอะขึ้นค่ะไม่จะได้ไม่เปียกแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โชว์การช่าง วันนี้เราจะมาทำเก้าอี้ไม้กันครับ โดยจะเริ่มจากการตัดไม้สำหรับทำเป็นขาแล้วตัวท็อปเก้าอี้ครับ
เดี๋ยวเราจะต้องไปทำการเอียงองศานะครับเพราะว่าในแบบเราต้องเอียงการเอียงมาแบบนี้ตอนนี้ผมกำหนดไว้ที่สิบห้าองศานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปตัดกันเลย ท็อปไม้ตัวนี้ก็คือเรากำหนดที่สามสิบคูณแปดสิบเซนนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวขาไม้เนี่ยก็คือทาบ ทาบไปดูตำแหน่งที่เราจะต้อง ต้องบากออกไปนะครับ ตรงนี้เกินไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวพอเราใส่ไปมันจะ พอดี เพราะเราจะเอาเส้นตัวนี้เป็นหลัก เราก็แรงเงาไว้เลยส่วนนี้คือส่วนที่เราเอาออกเพราะฉะนั้นน่ะตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตว่าเส้นเนี่ยมันจะเอียงนะครับ เราต้องตัดเฉียงนะเราเลยต้องมาปรับปรับที่ฐานเลื่อยของจิ๊กซอว์เนี่ยให้เอียง ตามองศาตามเส้นนี้เลยนะครับอันนี้ผมปรับไปแล้วผมก็จะตัด พอตัดไปแล้วเดี๋ยวไม้มันจะออกเป็นลักษณะเฉียงแบบนี้ อ่ามันก็จะเฉียงแบบนี้ส่วนด้านนี้มันไม่ต้องเฉียงก็คือตัดตรงๆเลย นะครับ ถ้าใครมีเลื่อยตัวเดียวเราก็ตัดตัวเฉียงให้ครบไปก่อนแล้วค่อยมาปรับฐานเลื่อยให้ตรง
ทำการติดตั้งด้วยการเข้าไม้ระหว่างส่วนท็อปเก้าอี้กับส่วนขาด้วยการเจาะนำตามด้วยการยิงสกรู หลังจากนั้นเราจะเอาเดือยปิดหัวสกรูเพื่อความสวยงามเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็จะได้โต๊ะเก้าอี้ที่มีดีไซน์เฉพาะตัวอย่างนี้ครับคุณผู้ชม
เจ้าของบ้านและเจ้าของโครงการที่อยากต่อเติมบ้านด้วยการเทคอนกรีตและพบปัญหาไม่รู้จะเลือกคอนกรีตแบบไหนดีหรือพื้นที่หน้างานแคบ ซี แพ็ค ขอแนะนำคอนกรีต ซี แพ็ค Super Series คอนกรีตคุณภาพโครงสร้างแข็งแรงพื้นผิวแกร่งเรียบเนียนสั่งง่ายได้คิวตามต้องการ ตอบโจทย์การใช้งานด้วยสูตรคอนกรีตที่เหมาะสมกับทุกสภาพพื้นที่ทั่วประเทศไทยสำหรับพื้นที่ในกรุงเทพและปริมณฑลที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านหรือโครงการที่มีปัญหาเรื่องการขนส่งคอนกรีต ซี แพ็ค ยังมีบริการรถโม่เล็ก ซี แพ็ค สามารถเข้าถึงในทุกตรอกซอกซอยทุกโครงการไม่กระทบเพื่อนบ้านนอกจากนี้ยังมีบริการ ซี แพ็ค Easy Pump ตอบโจทย์การเทคอนกรีตพื้นที่แคบของบ้านช่วยให้งานเทคอนกรีตสะดวกเสร็จไวสั่ง ซี แพ็ค ต้อง ซี แพ็ค Super Series ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ใช่
ส่งเรื่องเข้ามาครับ ส่งเรื่องมายังไงครับขวัญ
อ่าฮะ
เพจช่างประจำบ้านครับนะนอกจากเรื่องของข้อมุมเนรมิตอยากให้เราเนรมิตอะไรก็ส่งมาแนบภาพประกอบนะคะอธิบาย
ธรรมครับ อืม
อือฮึ
รายละเอียดให้ชัดเจนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะพาไปทำได้หรือเปล่านะคะ
ครับ
อ่าฮะ
เออ
ติดตามได้ช่างประจำบ้านทุกวันอาทิตย์ สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ค่ะ
ครับ วันนี้ผมขวัญธรรมพี่สาและรายการช่างประจำบ้านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ้านในเมืองส่งมาบ้างก็ได้นะครับ บ้านในเมือง
ฮะ ในเมืองเหรอ
ครับ
จริงๆเขาส่งแต่โปรดิวเซอร์ไม่เลือก
สุขุมวิท
รถติดนะ
อืม
ไม่คุณชอบ
เพราะเขาชอบบางกรวย
โอ้โห โอ้โห
คุณชอบบางรัก
บ้านน้องอ่ะ
อืม
จะอยู่ชั้นอ่าบ้านพี่ฝั่งทางนี้เฮ้ย
อยู่ฝั่งทางโน้น เมืองไปเข้าตับพอดีเอาไปไปบ้านน้องอ่ะมันยังไง
เดี๋ยว อ่า บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น
เดี๋ยวไม่จบ
ขอร้องละ
อ่ะบ้านน้องมันยังไง
ไร้สาระจริงเชียร์
Amarin Tiwi.